เจ็ดสิบถึงสองเมตรแปดสิบนะครับ เดี๋ยวหนึ่งสองซับ โอ้ยกขาสูง ครับผมพบกับเราครับ ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีหน่อยเร็ว
สวัสดีเร็ว
ครับหน่อย
สวัสดีเร็วช่วยเร็ว
ครับ ก็วันนี้เราจะ พาคุณพ่อมา แก้พี่แก้วนะครับ หลังจากพี่แก้ว มีอาการ คล้ายๆเหมือนจะตกมันนะครับ ก็เลยวันนี้เราเลยพาคุณพ่อ ให้คุณพ่อขี่พี่แก้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ อยู่ข้างล่างนะครับให้คุณพ่อ ขี่ทดสอบว่าตกมันจริงหรือตกมันเล่นนะครับ ร้อยแล้วบอก ถูก่อน ก่อนจะออกเดิน เดี๋ยวไอ้หนุ่มก้านยาวนะครับ ไอ้หนุ่มก้านยาวอีกหนึ่งเชือก
เราพูดลือเนาะ
ตอน ตอนอายุ ประมาณ ที่เขาดื้อสุดๆนี่ตอนกี่ปีคุณพ่อ ประมาณสิบปีป่ะเจ็ดปี
มันเจ็ด แปดแปดเก้าปีเลยแหละแปดปีหรือเก้า
ตอนนั้นนี่ดื้อจริงๆนะครับพี่แก้วนี้
ดื้อครับ
ดื้อมากด้วยนะครับ แต่พออายุมาประมาณ สิบปีขึ้นนี่เริ่ม เริ่มจะนิ่งครับเริ่มจะนิ่งหน่อย นี่ขมับข้างในบวมนี่ ตัวเกียบวมครับ ก็เป็นช้างลูกแรกเนาะคุณพ่อ
ลูกแรกนะ
ลูกแรกครับผมนี่ลูกแรกของ คุณแม่สมใจพ่อเขาชื่ออะไรครับ
พ่อเขาทุยพ่อ
พ่อเขาชื่อพลายทุย
ไทย ไทยทุย
ถ้าเขายังอยู่นี่อายุประมาณกี่ปีครับ
พ่อเขาถ้าอยู่กันที่สิบ กว่าเลยไม่น่า
อ๋อรุ่นรุ่นทัพไทยไหมรุ่นรุ่นพ่อทัพพ่อสีทัพไทย
รุ่นกันไหน
รุ่นรุ่นเดียวกันนะครับ ตัวเขาจะเป็นยังไงคุณพ่อตัวของพ่อของพี่แก้วนะ
เขาจะสั้นๆก็ในทาง ตูนี้
ฮะท้ายตก
เออท้ายตก
ท้ายตก
อ่า
ตัวสั้นๆท้ายตก
แต่งาเขาใหญ่เหมือนกันเลย
งาใหญ่เหมือนพี่แก้วนะครับนี่ สงสัยพี่แก้วได้งาใหญ่เหมือนพ่อมานะครับนี่ ดูครับไอ้หนุ่มการยาว
น่าจะตกมันก็ไม่ตก
อืมสงสัยอยู่นี่
ตกกระปิกระปอย ตกปี
ก็วันนี้จะพาออกเดินด้วยนะครับนี่
กระปอย มันจะเดินดูวันนี้
จะเดินดูปฏิกิริยาของแกด้วยนะครับในวันนี้
เป็นยังไง
ก็ตอนนี้คุณพ่อกำลัง จะแก้ขึ้นนะครับ ไม่ได้ขี่นานแค่ไหนแล้วคุณพ่อ
หลายวันแล้วโพ้นนี่
เกือบเดือนแล้วมั้ง
เกือบแล้วนะ
น่าจะเดือนหนึ่งแล้วมั้งครับนี่คุณพ่อไม่ได้ขี่นะครับนี่ ก็ไม่มีงานด้วยแหละเนาะคุณพ่อ
ไม่มีงาน
ไม่ค่อยมีงานนะครับคุณพ่อเลยไม่ค่อยได้ขี่ ก็เป็นช้างที่ มีรูปร่าง พอดีครับ สมส่วนนะครับ ก็ความสูงก็ ประมาณ สองเมตรแปดสิบ สองเมตรเจ็ดสิบถึงสองเมตรแปดสิบนะครับ
ร่ม
เดี๋ยวหนึ่งสองซับ โอ้ยกขาสูงอะไรเอายอง เอา นี่ก็พี่พลายงาม กับ พ่อใหญ่ศรีทับไทยนะครับนู่นฝั่งนู้น ไปไกลๆนู่นนะครับ ส่วนทางนี้ คุณพ่อกำลัง ล้างพี่แก้วนะครับ
โอ้โห เนี่ยพี่
พี่ไปพี่ นี่ครับคุณพ่อกำลังล้างพี่แก้วนะครับ เป็นไงคุณพ่อ ดูสูง เอามา
เออแล้วเรา ลากดี
มาแล้วครับ พี่แก้ว ก็ในรอบหลายสัปดาห์ครับ ที่ไม่ไม่ได้เดินนะครับ เพราะว่ามีอาการเหมือนคล้ายๆจะตกมันนะครับ พูดอยู่เลย
อืม อืม
เป็นไงคุณพ่อ
ปีนี้รู้สึกว่าจะ สูงขึ้นสูงขึ้นเลยปีนี้
สูงขึ้นกว่าเดิม
ขึ้นมาเริ่มแล้ว
สูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ เออ
มันก็จะตกด้วย
เหมือนจะตกมันนะแต่ก็
มันก็ ก็พอ
ไม่ ไม่ออกนะครับ ออกพอนิดๆหน่อยๆ โอ้ยโอ้ยกี่ครั้ง เออไอ้หนุ่มก้านยาวนะครับ
ยาวกันยาวมีงานแห่กันท่า
ฝั่งนู้นก็
มา
พ่อเสกนี่ครับ พ่อเสกก็ตกมันจะเข้าสามเดือนแล้วนะครับ เอฟ ซี จอดก็ไม่ คุณตา สวัสดีครับ
ตา สวัสดีครับตา
นี่กัน จากกำลังเล่นเอาด้วย
สวัสดีครับ โทษ อ่า จำไม่ขึ้นเชื่อคุณครับ
หนุ่มก้านยาวของเรา
โอ้ยเกต โอ้ย นะจิตแก้มนั่นจีละ ฮะ
โอเคครับผม เป็นไงครับ เกร็งขาไหมคุณพ่อ
ไม่เก่งหรอกครับ เฉยๆเลยดิ
เฉยๆอย่าคุยอย่าคุยคลั่งอย่าคุยคลั่งกระเตียดดอน
ตาธรรมดา
กระเตียดดอน ก็รู้สึกว่านิ่งๆ นิ่งๆนิ่งๆวันนี้
อ้าว
ก็ขอบคุณ ทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็วันนี้เราก็เอามาเช็คดูผ่าน ผ่านผ่านอยู่นะครับ แต่ก็ต้องดูปฏิกิริยาของแก ไปเรื่อยต้องดูอาการด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็สำหรับทริปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักไว้ด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผมสวัสดีครับ
ครับเร็วด้วย
ครับผม ครับ สวัสดีครับ